การเรียนในยุคดิจิตอลอะไรสำคัญที่สุด คุณคิดว่าการเรียนในยุคอินเทอร์เน็ตที่ไร้พรมแดนแบบปัจจุบันและอีก 10 ปีข้างหน้าอะไรสำคัญที่สุด ทำไมถึงถามว่าอะไรสำคัญที่สุด เพราะการเรียนในวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว โลกมีวิวัฒนาการพัฒนาไปไกลกว่าที่กระทรวงศึกษาธิการจะอนุมัติให้ข้อมูลชุดนี้กลายเป็นหนังสือเรียน วิวัฒนาการของโลกมันไปก่อนแล้ว โลกเปลี่ยนแปลงวินาทีต่อวินาที ข้อมูลความรู้ใหม่ๆ งานวิจัย งานวิทยาศาสตร์ มันก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นต้องหยุดคิดสักนิดในฐานะที่เราเป็นพ่อและแม่ การที่เราส่งลูกไปเรียนกว่าจะจบป.6 ม.3 ม.6 และปริญญาตรี ที่ลูกเราจะเรียนจบลูกเราจะกลายเป็นอะไร เราเรียนตามระบบเราทำตัวอยู่ในระบบแล้วก็ไปเป็นหุ่นยนต์ให้เขาใช้หรือเปล่า วันนี้แนวทางความเป็นไปได้ของโลกคือ เด็กควรที่จะอ่านออกเขียนได้สื่อสารเป็นเข้าใจจิตวิทยา คือเข้าใจตัวเองและผู้อื่น เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขที่สุด และไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง คือรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและรู้ว่าจะได้ตามความต้องการของตัวเองจะต้องแลกมากับอะไรบ้าง และเพื่อที่จะแบ่งความต้องการนั้นคือมีความต้องการของตัวเอง และให้ในสิ่งที่ผู้อื่นต้องการร่วมกัน คือประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายร่วมกันมันเป็นยังไงไม่ใช่ประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันจะต้องฟาดฟันเชื่อเฉือนหรือแข่งขัน เมื่ออยู่ในยุคข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความเป็นไปได้ของโลกคืออาชีพจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทดแทนด้วยคอมพิวเตอร์และ AI เรารับมือยังไงในฐานะที่เราเป็นพ่อและแม่ แม้กระทั่งแพทย์วันนี้มี AI เข้ามาผ่าตัดแทนได้แล้ว เพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรที่แท้จริง เกิดมาเพื่อที่จะเข้าอกเข้าใจกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่ทำงานภายใต้คำสั่ง มนุษย์ควรที่จะคิดเป็น คือใช้ปัญญาญาณที่ตัวเองมี ปัญญาญาณคือสิ่งที่เกิดมาพร้อมกับเรา มันไม่สามารถถูกสร้างหรือถูกทำลายได้ คนเราควรที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะใช้ปัญญาญาณของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่คนอยู่เหนือ AI เพราะ AI มันไม่เหนื่อย มันไม่หิว มันไม่เบื่อ แต่คนเบื่อเหนื่อยหิว จะต้องพัก เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่คนจะทำงานแข่งกับ AI แล้วคุณจะต้องมาดูว่าอะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือ AI วิวัฒนาการของโลกเร็วมาก เพราะถ้าคุณให้ลูกเรียนไปเรื่อยๆ จุดจบของลูกจะอยู่ที่ไหน ถ้าวันหนึ่งลูกคิดเองไม่เป็น เขาก็ไม่แตกต่างจากหุ่นยนต์ และถ้าคนไม่แตกต่างจากหุ่นยนต์ หุ่นยนต์จะเข้ามาทดแทนคุณอย่างแน่นอน แต่ศักยภาพของคนเหนือกว่าหุ่นยนต์ แล้วอะไรที่จะเป็นศักยภาพของคน คนมีหัวใจ คนมีความรัก คนมีความชอบ แล้วลูกเราชอบอะไร รักอะไร นี่คือเหตุผลว่าทำไมอะไรสำคัญที่สุดในยุคดิจิตอลที่โลกเปลี่ยนไปอย่างเยอะมากๆ มันหมดเวลาแล้วที่เราจะมานั่งส่งลูกเรียนเรียนเรียนไปติวนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะให้เขาอยู่ในกรงขังกรอบแคบๆ ที่เราเห็นผ่านหูผ่านตามาเพียง 30-40 ปี แต่วันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไปมากแล้ว มันถึงจุดที่เราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วว่า ที่ฉันส่งลูกไปเรียน ฉันกำลังตามความฝันของตัวเองในอดีตหรือเปล่า ลูกต้องการจริงๆหรือเปล่า แล้วอะไรคือสิ่งที่ลูกต้องการ สิ่งที่ลูกชอบ สิ่งที่ลูกรัก สิ่งที่ลูกอยากทำ อย่าลืมว่าอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา มีเด็กที่ไม่ต้องไปโรงเรียนทำรายได้วันละ 3-4 พัน แค่เขารู้เทคนิคบางอย่าง หรือแค่รู้วิธีการตัดต่อคลิปก็สามารถหาเงินได้แล้วในยุคนี้ แล้วเทคนิคอะไรที่คนจำเป็นต้องรู้ในวันนี้ 1. เทคนิคการขาย แล้วทำยังไงคุณถึงจะขายได้ ไม่ใช่แค่ออกไปขายขายขาย 2. เทคนิคการสร้างความเชื่อมั่น 3. เทคนิคการสื่อสาร แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณส่งลูกไปเรียน 4 ปี เพื่อที่จะได้ใบปริญญามาแล้วบอกว่าจบเทคนิคการสื่อสารนะคะ เทคนิคการสื่อสารเริ่มง่ายๆจากคุณสื่อสารกับลูกอย่างไร ลูกสามารถบอกความต้องการของลูกได้ไหม ลูกสามารถต่อรองได้ไหม ซึ่งทักษะการต่อรองสำคัญมากๆกับการเอาตัวรอด และใช้ได้กับธุรกิจทุกธุรกิจ เช่น เมื่อคุณต้องการเข้าทำงานที่บริษัทนี้และเขาให้เงินเดือนเท่านี้ แต่คุณต้องการมากกว่า ถ้าคุณมีทักษะการต่อรอง คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ และซึ่งทักษะการต่อรองหรือทักษะการสื่อสารพวกนี้มันควรจะเริ่มจากที่บ้านทั้งสิ้น ไม่ใช่การที่ต้องไปนั่งเรียน เพราะมันสายเกินไปแล้ว การที่ไปนั่งเรียนเนื้อหามันไม่ใช่ชีวิตประจำวัน มันไม่สามารถอยู่ในยีนของคุณได้ มันเป็นแค่บทเรียนที่คุณจะต้องท่องจำเพื่อที่จะเอาไปสอบ เพื่อที่จะทำคะแนนในห้องเรียน แต่ในชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยในชีวิตจริงมันจะต้องอยู่ในสายเลือดของคุณ ซึ่งมันเริ่มต้นได้ง่ายๆจากที่บ้าน เช่น เมื่อถึงเวลาอาบน้ำของลูกแล้วเราบอกลูกว่าลูกคะถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะ แต่ลูกยังเล่นอยู่ยังไม่ไปอาบ แล้วเราใช้คำที่มีอำนาจกับลูกว่า แม่บอกให้ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ เขาจะฟังคุณแค่ครั้งเดียว และถ้าคุณยังพูดต่อว่าแม่บอกให้ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ไปแม่จะตี นั่นเป็นการใช้อำนาจและคุณจะต้องใช้มันไปเรื่อยๆลูกก็จะทำตาม แต่เขาจะทำตามด้วยใจที่ไม่มีความสุข และเขาจะจำแพทเทิร์นนี้ไปใช้ตอนโต เมื่อเขาต้องการบางสิ่งบางอย่าง เขาก็จะใช้วิธีการบังคับ ขู่เข็น ใช้อำนาจ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ถ้าเราใช้ศิลปะในการต่อรอง เช่น ลูกคะถึงเวลาอาบน้ำแล้ว ลูกรู้ไหมหลังจากที่ลูกอาบน้ำเสร็จ เราจะมาทำอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นกัน เราจะมาเล่นเกมด้วยกัน ลูกอยากเล่นอะไร ลูกก็จะทำตาม ด้วยใจที่สนุกมีความสุขตื่นเต้น และเขาจะจำแพทเทิร์นนี้เมื่อเขาต้องการอะไร เขาจะใช้วิธีการที่เราใช้กับเขาเสมอ มันคือการเรียนรู้ด้วยวิธีธรรมชาติของมนุษย์ แต่นี่แค่เรื่องต่อรองเรื่องเดียวนะคะ ถ้าคุณสื่อสารกับลูก ด้วยการเห็นว่าเขาคือมนุษย์หนึ่งคน เขาต้องการพื้นที่แห่งความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ คุณอาจจะเสียเวลาหน่อย แต่มันคุ้มมาก เพราะถ้าคุณไม่ใช้สิ่งนี้กับลูก ลูกก็จะต้องไปเรียนเมื่อเขาโตแล้ว แล้วลูกก็จะได้แค่ท่องจำ เขาไม่มีเทคนิคหรือทริคต่างๆ และการที่เขาไม่มีทริคจะทำให้เขาไม่แตกต่างจากคนทั่วไป วันนี้ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนของโลก คุณสามารถหาเงินได้ สร้างรายได้ได้ เพราะมีอินเทอร์เน็ต มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถามตัวเองว่า ใบปริญญายังสำคัญอยู่ไหม หลักสูตรวิชาชีพที่บรรจุไว้ในปัจจุบันนี้ยังสำคัญอยู่ไหม เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือ 1. ลูกมีความสุข 2. ลูกช่วยเหลือตัวเองได้ และ 3. ลูกเลี้ยงดูตัวเองได้ เมื่อนั้นลูกจะเริ่มส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับสังคมเองได้โดยอัตโน